การส่งต่อวัฒนธรรมในกลุ่มประเทศบริเวณเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทำให้ในอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานียังสามารถพบเห็นหลักฐานและร่องรอยการรับวัฒนธรรมผ่านศิลปะการก่อสร้างอาคาร เช่นเดียวกับวัดชัยภูมิการามเดิมชื่อวัดกลางซึ่งเป็นวัดเก่าแก่วัดแรกของอำเภอเขมราฐสร้างมานานกว่า200ปีประมาณช่วงปี 2357 เป็นวัดเก่าแก่วัดแรกของอำเภอเขมราฐสร้างมานานกว่า200ปีในช่วงปี 2357 โดยมีศิลปะการก่อสร้างอุโบสถแบบมหาอุดเพื่อประดิษฐานพระสิทธิมงคล พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ศิลปะล้านช้าง พร้อมกับภาพเขียนสีจิตรกรรมฝาผนังแบบอีสาน มีรูปแบบเรียบง่ายแต่ยังคงไว้ซึ่งสถาปัตยกรรมดั้งเดิม โดยฝีมือสกุลช่างชาวยวนและศิลปะพื้นถิ่นอีสาน ซึ่งเชี่ยวชาญด้านงานก่ออิฐถือปูนทั้งนี้ในอำเภอเขมราฐยังสามารถพบเห็นสถาปัตยกรรมการก่ออิฐถือปูนในยุคเดียวกัน โดยมีอาคารพาณิชย์จำนวน3หลัง สำหรับอุโบสถวัดชัยภูมิการามมีจุดเด่นบริเวณบันไดทางขึ้นซึ่งมีความสวยงามแปลกตาเนื่องจากช่างฝีมือในสมัยก่อนได้สร้างเหราขึ้น โดยลักษณะเป็นการสร้างด้วยความจริงใจและศรัทธาในพระพุทธศาสนาโดยใช้แนวคิดการตัดทอนในสิ่งที่ไม่จำเป็นให้เหลือเพียงความงามที่บริสุทธิ์เป็นความงามอีกรูปแบบหนึ่งที่หาชมได้ยากในปัจจุบัน เหรา มีลักษณะลำตัวยาวเหยียดคล้ายพญานาคมี5หงอนไม่มีเกล็ดหรือเปลวกระหนกอย่างช่างหลวงแต่มีขายื่นออกมาจากลำตัวเท้าด้านหลังเหยียบปลา ส่วนด้านหัวเป็นปากจระเข้มีหน้าที่เฝ้าศาสนสถานศักดิ์สิทธิ์อาทิพระธาตุโบสถ์และวิหารที่สื่อถึงเขาพระสุเมรุ ตามคติจักรวาลวิทยาแบบไตรภูมิจึงต้องมีสัตว์ในป่าหิมพานต์เฝ้าอยู่เชิงเขาพระสุเมรุ ไม่ให้คนขึ้นไปรบกวน คนโบราณจึงมักนำมกรและเหราไปเฝ้าอยู่ตามเชิงบันไดวัด ส่วนด้านตรงกันข้ามอุโบสถเป็นศาลาการประเรียนหรืออีกชื่อคือศาลาโรงธรรม ซึ่งมีการก่อสร้างคู่กันกับอุโบสถ ภายในมีภาพจิตรกรรมฝาผนังศิลปะพื้นบ้านแบบอีสานที่วาดโดยช่างศิลป์ในสมัยก่อน มีการบูรณภาพจิตรกรรมหลายครั้ง ซึ่งมีร่องรอยลวดลายสังเกตได้อย่างชัดเจน ทั้งนี้เรื่องราวส่วนใหญ่บอกเล่าถึงพุทธประวัติผลของการทำความดีความชั่วที่มีมากกว่า 20 ภาพ เมื่อเดินทางมาถึงอำเภอเขมราฐแล้ว นักท่องเที่ยวจะมีโอกาสสัมผัสบรรยากาศวิถีชีวิตผู้คนที่นี่ ในรูปแบบถนนคนเดินเขมราฐธานี ซึ่งเป็นการนำแนวคิดที่จะพัฒนาบ้านเมืองเก่าที่มีประวัติศาสตร์ และเศรษฐกิจที่เคยคึกคักในอดีต ให้กลับมีชีวิตชีวาอีกครั้ง ในบรรยากาศย้อนยุค ให้คนรุ่นใหม่ได้สัมผัสบรรยากาศที่อบอุ่น ตามคำบอกเล่าของคนเฒ่าคนแก่ โดยจัดให้มีการออกร้านขายของพื้นบ้าน อาหารพื้นบ้าน ของฝากที่ระลึกต่างๆ การแสดงศิลปะดนตรี การฟ้อนรำได้ท่วงท่าอ่อนช้อย รวมถึงการจัดนิทรรศการภาพเก่าแก่ของอำเภอเขมราฐ เป็นประจำทุกวันเสาร์ เริ่มตั้งแต่เวลาบ่าย 4 โมงเย็นเป็นต้นไป ส่วนการเดินทางมาที่อำเภอเขมราฐ สามารถใช้เส้นทางจากตัวเมืองอุบลราชธานี ผ่านอำเภอตระการพืชผล เข้าสู่อำเภอเขมราฐ รวมระยะทางประมาณ 105 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมง 45 นาที มหัศจรรย์ยนต์เมืองสี่แสง เที่ยวอุบล มีความสุข สนุก และปลอดภัย